กว่าสิก้าวข้ามอุปสรรคครั้งนี้มาได้มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลย สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้าสำหรับคลิปนี้นั่นก็จะเป็นคลิปตั้งแต่ปีกายพุ่นเด้ค่ะพี่น้องคันแม่นว่าแม่อันดาจำบ่ผิดนั่นก็คือว่ารถของเฮานี่เสียตั้งแต่พุ่นเดือนพฤศจิกาปีว่างหันเนาะค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพุ่นล่ะค่ะพี่น้องณตอนนี้นั่นบรรยากาศที่ว่าพี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือว่าแม่อันดาพาอันพ่ออันดาเอารถอีเถามาซ่อมนะจ้าการที่ว่ามุกคอยเอารถมาซ่อมนั่นอู่นี่ก็จะเป็นอู่ที่สามแล้วเด้ค่ะพี่น้องพี่น้องได้ยินแบบนี้พี่น้องก็สิสงสัยแม่นบ่ว่าเป็นหยังต้องได้มาซ่อมฮอดสามอู่ก็คือว่าอู่แรกนั่นข่อยก็เอารถไปซ่อมกับช่างปุช่างปุแล้วก็ซ่อมให้แล้วล่ะพี่น้องซ่อมเป็นบางส่วนบาดหานี่เราบ่ใครมีลูกน้องบวกกับงานเราหลายบัดนี้หมู่ข่อยก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะจำเป็นต้องใช้รถเอาง่ายๆเลยก็คือว่าขาดรถบ่ได้เลยเฮาก็เลยได้เอารถเข้ามาอีกอู่นึง บัดนี้มาฮอดอู่ที่สองอู่ที่สองนี่อ้ายที่ว่าเราขายของนำกันเราก็แนะนำมาเนาะเราว่าอู่นี่น่ะช่างเราเก่งเฮ็ดดีเฮ็ดไวว่าซั่นอยากให้ข่อยเอาไปลองเพราะว่ารู้สึกว่าซ่อมดุเพิ่นว่านะอยากให้มันซ่อมให้มันแล้วๆให้มันจบซะเพิ่นว่าข่อยก็เลยลองบัดนี้พอแต่ว่าไปปุ๊บค่าใช้จ่ายออกมานี่ก็ สองหมื่น กว่าเกือบ สามหมื่น พอแต่ว่าซ่อมรถเสร็จแล้วบัดนี้ฮอดเวลาลองเครื่องเนาะพี่น้องฮอดเวลาลองรถลองเบิ่งแล้วว่าจั่งใดรถเหยียบบ่ออกเทอร์โบก็เปลี่ยนแล้วอันนั้นอันนี้ก็เฮ็ดแล้วบัดหานี้ช่างเบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นก็เลยบอกว่าคันแม่นว่าให้ผมเฮ็ดต่อน่ะบ่มันต้องเปิดเครื่องเด้เพิ่นว่าคันว่าเปิดเครื่องนี่ค่าใช้จ่ายก็คือว่า สามหมื่น อัพบัดนี้พอแต่ว่าได้ยินว่า สามหมื่น อัพนี่ในใจข่อยเอาแล้วเอาแล้วข่อยสิไปเอาไสมาจ่ายเพิ่นข่อยก็บ่ได้มีเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็บ่จักสิเฮ็ดจั่งใดขนาดแต่ว่า สองหมื่น กว่าเกือบ สามหมื่น ต้นนั้นนั่นบ่ถามว่าข่อยได้มาแต่ไสวะติข่อยก็เอาอีเฒ่านี่แหละไปเข้าไฟแนนซ์พี่น้องนี่ล่ะพี่น้องก็เลยได้มีเงินพอจ่ายเขาแน่บัดหานี้พอแต่ว่าซ่อมบ่แล้วเนาะก็บ่จักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยเอารถมาอู่นี้อู่นี้นี่ย่าแนะนำมาตั้งโดนแล้วนอกจากย่านอกจากปู่แล้วก็ยังสิมีน้องที่ว่าอยู่บ้านเดียวกันกับพ่ออันดาเนาะเพิ่นแนะนำให้มาอู่นี้เพิ่นว่าอู่นี้ซ่อมดีบัดนี้หมู่ข่อยก็เลยเอามาซ่อมบัดนี้พอแต่ว่าเอารถไปฮอดอู่ปุ๊บข่อยก็บอกเพิ่นตรงๆเลยว่าอาการรถมันเป็นจั่งใดแล้วก็เอาบิลมาให้เบิ่งว่านี่มันเป็นแบบนี้แบบนี้เด้อหนูเอาอีเฒ่ามาเข้าไฟแนนซ์จ่ายเขาเบิดแล้วหนูบ่ทันได้มีเงินจ่ายเด้ลุงคันแม่นว่าซ่อมเสร็จแล้วนี่หนูสิขอผ่อนได้บ่ข่อยนี่ก็ถามเพิ่นตรงๆเลยเด้พี่น้องคันแม่นว่าเพิ่นบ่ให้ข่อยก็สิบ่ทันได้ซ่อมหั้นนะเรื่องของเรื่องหั้นบัดนี้ลุงเพิ่นก็ว่าได้ได้บ่เป็นหยังเดี๋ยวจั่งค่อยมาทยอยจ่ายจั่งค่อยว่ากันทีหลังให้ลุงซ่อมเสร็จเรียบร้อยก่อนซะเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้นะพี่น้องนี่ล่ะก็เลยได้ซ่อมบัดหานี้หลังจากที่ว่าซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาบ้านกลับมาใส่บ่ทันได้ฮอดมื้อแบตเบิดอีกพี่น้องเอ๋ยรวมค่าใช้จ่ายทั้งเบิดนั่นตีไปเลย แปดหมื่น เนาะเนาะจนตอนนี้ถามว่าเป็นหยังข่อยจั่งได้เอาคลิปมาลงเป็นหยังข่อยจั่งได้เว้าฮอดอีกว่าติพี่น้องข่อยดีใจหลายดีใจหลายที่ว่าข่อยผ่อนเลาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแม่พี่น้องข่อยจ่ายเลาเบิดแล้วกว่าสิจ่ายเลาเบิดได้พี่น้องเอ๋ยใช้เวลามาตั้งว่าปีนึงก็คือจั่งเป็นจั่งบุญนี่ล่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาไปอันใช้บริการอู่เพิ่นเป็นเทื่อแรกแล้วบัดหานี้เขาคือกล้าให้เฮาผ่อนเอาหมู่เจ้าคิดเบิ่งดูคันแม่นว่าเลาใจบ่ถึงอีหลีเลาก็บ่กล้าให้เด้หมู่ข่อยก็ถือว่ามีบุญหลายเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะบัดหานี้ในยอด แปดหมื่น นี่บ่ทันได้จบแต่ส่ำนี้เด้พี่น้องอันดีใจที่ว่าเจ้าของจ่ายของอู่เบิดแล้วหั่นนะบัดหานี้ก็ยังสิมีเหลือของลุงของป้าของน้า อุ๊ยเหลืออีกหลายคนอยู่พี่น้องเหลืออีกหลายหมื่นอยู่แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ถือว่าเบิดไปแล้วครึ่งนึงหนี้ไฟแนนซ์อีเฒ่าก็บ่ทันได้เบิดอยู่ก็บ่เป็นหยังก็คิดซะว่าเฮายังมีแฮงอยู่เดี๋ยวจังค่อยหาเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ช่วงที่ว่าข่อยเอารถไปซ่อมประมาณเกือบสองเดือนพี่น้องบางคนก็อาจจะสงสัยเนาะว่าหมู่ข่อยได้อีหยังทำมาหากินได้รถอยู่ไสใช้ก็คือว่าข่อยก็ได้เอารถของปู่ของย่ามาใช้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องนี่ละบนความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่เนาะข่อยนี่ก็ถือว่าหมู่ข่อยโคตรโชคดีเลยล่ะที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูสำหรับอุปสรรคในครั้งนี้นั่นคันแม่นว่าแม่อันดาบ่มีบุคคลเหล่านี้แม่อันดาก็สิบ่สามารถก้าวข้ามได้แม่อันดาเองก็ขอขอบคุณปู่กับย่าที่ว่าให้รถมาใช้นอกจากนั้นแล้วย่าก็ยังซอยค่าซ่อมรถอีกเด้พี่น้องบัดนี้นอกจากมีปู่กับย่าแล้วก็ยังสิมีป้าเอื้อมมีลุงเพียรข่อยนี่ยืมเงินเลามาประมาณ สองหมื่น เนี่ยล่ะพี่น้องมาจ่ายค่าซ่อมรถบัดนี้ก็ยังมีน้าจิตครั้งนี้นั่นน้าจิตก็ให้ยืม หมื่นสามพัน ก็บ่ทันได้จ่ายอยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้อีกมีน้าคิดอีกเด้น้าคิดตอนนี้ข่อยติดหนี้เลาอยู่ประมาณ สองพัน แล้วก็คนที่ขาดบ่ได้เลยก็คือแม่ข่อยอีแม่ข่อยนี่ก็ซอยคือกันเด้พี่น้องซอยหมื่นเท่าใดนี่ล่ะข่อยจำบ่ได้ก็ถือว่าซอยหลายเติบอยู่ในครั้งนี้นั่นเว้าได้เลยว่าเป็นการลงขันซอยข่อยบักคักเลยเด้อค่ะพี่น้องข่อยเองก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ว่าซอยข่อยเด้อจ้าเอาละค่ะสำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนจังค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ